พรายสมิง รถกระบะกลางเก่ากลางใหม่แล่นมาจอดอยู่ที่หน้ากระท่อมหลังหนึ่ง ชายวัยกลางคนเจ้าของกระท่อมผู้ที่มีนามว่าพลายหน่อง ซึ่งตอนนี้กำลังนั่งสานตะกร้าอยู่ ผุดลุกขึ้นมองไปยังรถคันนั้นที่ผ่านมาจอดที่หน้าบ้านของตน ก่อนจะคว้าเอาผ้าขาวม้ามาพาดไหล่ แล้วเดินไปหาอาคันตุกะผู้มาเยือน ชายร่างสูงที่แลดูคุ้นตาเปิดประตูทางด้านคนขับลงมา แล้วจากนั้นก็ตามมาด้วยชายอีกสองคนที่แต่งตัวดูภูมิฐาน สวัสดีครับกำนันทอง ไปยังไงมายังไงครับมีธุระด่วนอะไรกับผมหรือเปล่า แล้วนั่นมากับใครครับ พานหน่องเอ่ยถาม พอดีฉันมีธุระจะมาขอร้องให้พานช่วยนำทางหน่อย กำนันทองบอกประโยคนั้นทำเอาสีหน้าของพานหน่องเกิดฉงนขึ้นมา เพราะร้อยวันพันปีกำนันทองผู้นี้ไม่เคยมาหาตนด้วยตนเอง โดยส่วนมากมักอยากได้อะไรจะสั่งลูกน้องมาบอกตนให้จัดการหาสิ่งที่อยากได้ให้ เชิญไปนั่งที่แคร่หน้าบ้านก่อนครับ พานหน่องว่าแล้วก็เดินนำหน้าอาคันตุกะไปก่อนจะผะไปตักน้ำในตุ่มใส่ขันเงินเก่ามาส่งให้กำนันทองกับผู้มาเยือนอีกสองคน ก่อนเข้าเรื่อง ฉันก็ขอแนะนำก่อนนะ นี่คุณประกรณ์แล้วนี่ก็คุณพเดช กำนันทองว่าแล้วเอ่ยต่อไปในขณะที่พานหน่องยกมือไหว้ชายทั้งสอง ส่วนเรื่องธุระนั้น ฉันอยากจะขอให้พาน ช่วยนำทางพวกฉันไปที่ดงป่าแดงหน่อยได้ไหม ประโยคคำบอกและจุดหมายนั้นทำเอาพานหน่องอึ้งไปครู่หนึ่งเพราะว่าจุดหมายปลายทางนั้นมันคือดงอาถรรพ์ที่เต็มไปด้วยภูตผีและที่หลายที่สุดมันก็คือพรายสมิง หรือพานรุ่นปู่รุ่นพ่อมักจะเรียกติดปากกันว่าสมิงหน้าบาก เพราะมันมีรอยแผลเป็นที่ผ่าลงกลางใบหน้าของมันสมิงหน้าบากตัวนี้ จะคอยหลอกล่อและดักเล่นงานพรานป่าที่เข้าไปที่นั่น บางเข้าไปแล้วก็หายสาบสูญบางได้กลับออกมาแต่ร่างกายมักไม่สมประกอบมีแผลฉกรรจ์เต็มตัวบ้าง และเรื่องนี้กำนันทองเองก็รู้แต่ทำไมจึงอยากเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงกับดงป่าแดง ขอโทษทีเถอะกำนัน ป่าไหนๆผมก็ไปได้หมดแต่ทำไมกำนัน อยากจะไปที่ดงนั่นกำนันก็รู้ประวัติป่านั้นดี พานหน่องเอ่ยถาม กำนันทองหันมามองหน้าชายสองคนที่มาด้วยเป็นเชิงถามในๆว่าจะบอกจุดประสงค์จริงๆให้กับพานผู้ฟังดีหรือไม่ แต่สายตาของนายประกรณ์กับเผด็จสื่อให้รู้ว่าไม่ควร กำนันทองจึงพูดเบี่ยงไปว่า ฉันจะพาสองคนนี้ ไปสำรวจพันไม้หายากนะพาน มันมีเฉพาะที่นั่น แต่มันอันตรายนะกำนัน พานหน่องท้วง เรื่องนั้นฉันรู้หรอกนะพานหน่อง ไม่เช่นนั้นฉันจะมาขอให้พานหน่อง ผ่านป่าผู้เจนภัยทั้งมีอาคมดีช่วยทำไมล่ะ ว่าแต่พาน จะช่วยฉันได้ไหม ส่วนค่าจ้างค่านำทางฉันจ่ายให้เลย 10,000 บาท กำนันทองว่า และประโยคนั้นที่ว่าด้วยเรื่องค่าจ้างนั้น พานหน่องก็ทำน่าสนใจไม่ใช่น้อยเพราะเงิน 10,000 บาทในสมัยนั้นมันไม่ใช่น้อยๆแต่ก็ต้องเก็บอาการไว้ก่อนเนื่องจากว่าการที่ไปดงป่าแดงนั้นมันเสี่ยงที่จะเอาชีวิตไปทิ้ง ยิ่งกว่าการตามแกะรอยกระทิงบาดเจ็บเป็นพันๆเท่าแต่ถ้าไม่ตอบตกลงนั่นมันก็เสี่ยงอีกทางอยู่ดีเพราะถ้าใครลองขัดใจกำนันทองผู้นี้เข้าเป็นอันต้องรีบย้ายถิ่นฐานกันเลยทีเดียว เนื่องจากว่ากำนันทองจะส่งคนมารังควานจนทำมาหากินไม่ได้ พานหน่องซึ่งตอนนี้เองก็ทำท่าหนักใจ จนท้ายที่สุดก็ตัดสินใจว่า ไปก็ได้ครับกำนัน แล้วแต่ว่ากำนันจะออกเดินทางกันวันไหนล่ะครับ พรุ่งนี้เลย พานหน่องได้ฟังก็พยักหน้ารับแต่ในใจตอนนี้เต็มไปด้วยความวิตกกังวลอย่างที่สุด หลังจากตกลงกันได้แล้วนั้นกำนันทองกับชายสองคนนั้นก็ลากลับบ้านส่วนพานหน่องเองก็นั่งหนักใจอยู่ที่แคร่ไม้นั้น มวนบุหรี่ใบจากจุดอัดควันเข้าเต็มปอดก่อนจะพ่นออกมาด้วยความหนักใจ รุ่งเช้าต่อมาเมื่อถึงเวลานัด รถกระบะของกำนันทองก็แล่นเข้ามาจอดที่หน้ากระท่อมของพานหน่องซึ่งในตอนนั้นพานหน่องเองก็นั่งรออยู่แล้วพรานวัยกลางคนขึ้นไปนั่งท้ายกระบะด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก บางครั้งแกก็มองผ่านกระจกหลังเข้ามาในตัวรถขณะเดินทางครั้งนี้มีเพียงแค่4 คนเท่านั้น และมันก็เข้าตำราที่ว่ายามเข้าป่าห้ามเข้า4 คน แต่ครั้นจะทักท้วงนั้นก็ไม่ได้อีกเพราะถึงจะท้วงอะไรไป กำนันทองก็ไม่รับฟังอยู่ดี กระทั่งหลังจากรถแล่นตามถนนลูกรัง มาจนสุดเส้นทางเถื่อนที่ตัดเข้ามายังป่าลึก รถก็หยุดนิ่งสนิทตรงริมห้วยสายเล็กที่มีน้ำใสเอื่อยๆลึกเพียงแค่ตะตุ่ม เมื่อต่างพากันลงจากรถได้แล้ว กำนันทองก็เดินเข้ามาหาพานหน่องและบอกว่า พลาน ช่วยพาพวกเราไปที่เขาลูกนั้นได้ไหม พานหน่องมองตามทิศที่มือของกำนันชี้ไปทางตะวันออกก็แสดงสีหน้าหนักใจออกมาอย่างเห็นได้ชัดเพราะจุดหมายนั้นก็คือเขาแดงเขาที่มีตำนานเล่ากันว่า ตรงนั้นมีสมบัติซุกซ่อนอยู่ซึ่งสมบัติเหล่านั้นมันเต็มไปด้วยคำสาปและอาถรรพ์นานาชนิด เคยมีหลายคนเข้าไปค้นหาแต่ก็ต้องหายสาบสูญไปหลายต่อหลายราย ไปทางอื่นได้หรือเปล่ากำนัน พานหน่องแย้งด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา ไม่ได้หรอก เพื่อนผมเขาอยากไปทางนั้นเพราะว่าแถวนั้นได้ยินมาว่าพืชหายากมันเยอะ กำนันทองว่าแล้วยกมือตบไหล่พานนำทางเบาๆ เอาหน่าพานหน่อง อย่ากลัวเลย เราไม่ได้ทำอะไร เราไปเราไม่ได้ทำอะไรที่ลบหลู่หรือทำอย่างอื่นที่ให้เจ้าป่าเจ้าเขาเขาโกรธหรอก สำรวจเสร็จแล้วก็กลับก็เท่านั้น พานหน่องพยักหน้ารับ ครับกำนัน หลังจากที่ตะเตรียมสัมภาระอะไรกันเสร็จแล้วก็ออกเดินทางกันแต่ละคนนั้นมีปืนพกประจำตัวกันจะเว้นก็แต่พานหน่องเท่านั้นที่มีเพียงปืนแก๊ปและมีดสุยเท่านั้นที่เป็นอาวุธที่ดีที่สุดสำหรับพรานป่าอย่างแก จากลำห้วยตื้นเขินนั้นพานหน่องพาคณะเดินลุยฝ่าขึ้นอีกฝั่งชั้นแรกหลังจากขึ้นจากลำห้วยก็เจอเข้ากับป่าโพงการเดินทางในระยะนี้เดินง่ายและสะดวกเนื่องจากป่าแถบนี้มันไม่รกเสียเท่าไหร่ ตลอดทางนั้น นายประกรณ์และนายเผด็จก็ขอหยุดทำการสำรวจเมื่อเห็นต้นไม้แปลกๆเป็นระยะ จากป่าโพงจนกระทั่งเข้าป่าลึกและหนาทึบ เส้นทางช่วงนี้เดินยากเอาอยู่พอสมควร เพราะป่าเริ่มหนาทึบขึ้นตามพื้นดินเต็มไปด้วยก่อหญ้าและเครือหนามบางช่วงตัดทางเพื่อเปิดช่องให้เดินต่อได้ และต่อมาราวๆ2 ชั่วโมงเศษเข้าล่วงช่วงบ่ายแก่เล็กน้อย พานหน่องพาคณะ เดินมาถึงเขตรอยต่อระหว่างป่าที่ผ่านมากับดงป่าแดง พานหน่องบอกให้คณะหยุดเดินเพื่อที่แกจะทำพิธีเปิดป่าขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขา และสิ่งลี้ลับที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้โดยเฉพาะการบอกกล่าวเจ้าสมิงพลายผู้เป็นใหญ่ในป่านี้ ผ่านเขาทำอะไรหรือกำนัน ทำไมไม่รีบไปต่อเสียเวลาเดี๋ยวจะค่ำเอา นายประกรณ์เอ่ยขึ้น จริงด้วยกำนัน รีบไปกันดีกว่ามั้ง มานั่งทำพิธีอะไรไร้สาระแบบเนี้ย นายพเดชเอ่ยเสริม ผ่านแกทำพิธีเปิดป่า ขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาน่ะ ใจเย็นๆก่อนคุณประกรณ์คุณพเดช กำนันทองว่าปาม ประโยคสนทนานั้นทำเอาพานหน่องที่กำลังทำพิธีถึงกับเหงื่อตกเพราะว่าการพูดแบบนั้นมันเป็นการลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขาแบบตรงๆขอขมาเข้าเร็วนาย ไม่อย่างนั้นผมก็พาเข้าไปไม่ได้ พานหน่องเอ่ยขึ้น และนั่นก็ทำให้นายประกรณ์และนายเผด็จไม่พอใจ ทำท่าจะเอ่ยปากด่าพานหน่อง ด้านกำนันทองเห็นเช่นนั้นจึงห้ามไว้เสียก่อนแล้วเดินไปกระซิบพานหน่องว่า ช่างเขาเถอะพาน เดี๋ยวผมขอขมาแทนเอง กำนันทองว่าก่อนจะรับธูปจากพานหน่องไปและเอ่ยคำขอขมาลาโทษจากเจ้าป่าเจ้าเขา ซึ่งนั่นพานหน่องเองก็รู้ดีว่ามาทำแทนกันไม่ได้ใครทำผิดหรือเอ่ยวาจาใดออกไปคนนั้นจะต้องเป็นคนแก้เอง แต่ก็อย่างว่าแหละแกไม่มีทางจะทวงอะไรได้เลยแม้แต่นิดเดียวจึงจำใจก้มหน้าแล้วเดินนำต่อไปด้วยใจที่หวั่นๆจากจุดที่ทำพิธีเปิดป่าเข้ามาสู่ดงป่าแดงสภาพภายในดงแห่งนี้ มันผิดแปลกจากป่าด้านนอกเป็นอย่างมากเพราะมันเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่สูงชะลูด บรรยากาศภายในป่ามันอับชื้นและเยือกเย็นแปลกๆดูอึมครึมระหว่างทางที่เดิน กำนันทองกับสหายของแกทั้งสองคนนั้น พูดคุยถึงอะไรบางอย่างอยู่ตลอดทางแต่พานหน่องไม่สามารถจับใจความได้ว่าพูดถึงเรื่องอะไรกัน กระทั่งพานหน่องพาเดินเข้ามาจนถึงป่าช่วงหนึ่งแล้วก็หันซ้ายแลขวาพลางทำหน้าตาตื่นออกมาอย่างเห็นได้ชัด เพราะบัดนี้สภาพป่ามันเปลี่ยนไป และไปทางไหนก็เหมือนกันไปหมด ทางต้นไม้และตามพื้นดินโดยเฉพาะพื้นดินนั้นมันมีรอยย่ำไปก่อนหน้านี้ประทับอยู่ให้เห็นอย่างชัดเจนซึ่งมันเป็นรอยเท้าของพวกเขานั่นเอง เกิดอะไรขึ้นหรือพราน กำนันทองเดินเข้ามาถามพรานหน่องหันมาตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครืออย่างแผ่วเบา ราวกับกลัวใครได้ยิน อาถรรพ์ป่าบังตาครับกำนันเรากำลังเดินอยู่ที่เดิม ผมบอกแล้ว ว่าให้นายสองคนนั่นขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา เราคงไม่เจอเรื่องแบบนี้หรอก เอาหน้า สองคนนั่นเป็นพวกหัวสมัยใหม่ ว่าแต่พานมีวิธีแก้ไหม กำนันทองว่าพานหน่องถอนใจเฮือกหนึ่ง <sighs> ไอ้มีมันก็มีหรอกครับกำนัน แต่ไม่รู้ว่าจะไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ เรื่องนั้นฉันเข้าใจนะ พานรีบจัดการเถอะ กำนันทองบอกอีกครั้งที่พานหน่องถอนใจออกมา คันแล้วก็นั่งลงพนมมือขึ้นร่ายคาถาแก้อาถรรพ์อยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ชักเอามีดสุยที่ข้างเอวออกมาจิ้มลงดิน แล้วงัดขึ้นพลิกดิน3 ครั้ง และครั้งที่3นั้น ป่ารอบด้านก็เปลี่ยนไปจากที่แลดูทางไหนก็เหมือนกัน คราวนี้ป่ากลับสู่ปกติ มองผ่านหมู่ใบไม้ขึ้นไปก็เห็นท้องฟ้าโปร่งโล่ง ป่าไม้ก็มีความแตกต่างกันตามสภาพความเป็นจริง พานน่อง รีบเดินนำทางต่อเพราะเกรงว่าจะค่ำก่อนที่จะถึงเขาแดงในอีกไม่กี่อึดใจ หลังจากบากบั่นเดินทางกันมาไม่นานนัก ป่าที่ทึบก็บางตาขึ้นซึ่งเป็นปกติของป่าที่ใกล้เชิงเขาที่ค่อนข้างโปร่งโล่งและเมื่อมาถึงเชิงเขาแดง พานน่อง ก็ชะงักและหันมาบอกกับคณะว่า นายจะสำรวจอะไรรอบๆเขาแดงบ้างไหม ใครบอกละพานเราจะสำรวจข้างบนกัน นายประกรณ์ว่าพานหน่องมองไล่ตั้งแต่ตีนเขาขึ้นไปจนถึงยอดที่เขียวครึ้มก็ทำหน้าสงสัย เพราะไม่มีอะไรเลยที่จะให้สำรวจบนนั้น จะมีก็เรื่องเกี่ยวกับสมบัติเท่านั้น เมื่อคิดได้เช่นนั้นพานหน่องก็หันกลับมาหมายจะเอ่ยทวงทว่าการหันกลับมานั้น ใบหน้าข้างขวาของพานหน่อง ต้องรู้สึกเสียววาบและตามมาด้วยความเจ็บแป๊บแล่นเข้าโสตประสาทอย่างรุนแรง เนื่องจากท่อนไม้แห้งขนาดเท่าแขน ฟาดเข้าที่ใบหน้าของพานหน่องอย่างจังจนพานหน่องล้มฟุบหมดสติไปแทบในทันที ทำหาอะไรวะไอ้ปกรณ์นายพเดชร้องขึ้นรีบเข้าไปดูร่างของพานหน่องพร้อมกับกำนันทอง ก็ไอ้พานเนี่ย มันทำท่าจะรู้ความลับของเรานะสิ ฉันก็เลยจัดการมันก่อน คืนมันรู้เรามาหาสมบัติมันจะยุ่งไปกันใหญ่นะสิ อีกอย่าง แค่เนี้ยไม่ถึงกับตายหรอก จับมันมัดไว้ก่อนก็แล้วกันแล้วรีบไปหาสมบัติเถอะเดี๋ยวมืดค่ำแล้วจะยุ่ง นายประกรณ์ว่า กำนันทองเหลือบมองนายประกรณ์อย่างไม่พอใจ และต้องทนเก็บอาการไว้เนื่องจากว่าสิ่งที่กำนันทองต้องการนั้นคือทรัพย์สมบัติเช่นกัน กำนันทองจึงพยุงร่างของพานหน่องไปพิงไว้ที่ต้นไม้ โดยมีนายพเดช คอยเอาเชือกมามัดรอบตัวพานหน่องไว้ จากนั้นกำนันทองจึงหาท่อนไม้และขอนไม้ใหญ่ มาสุมทำกองไฟไว้กันสัตว์ป่า ด้วยความเป็นห่วงพานหน่อง เพราะไหนก็รู้จักมักคุ้นกันมานาน จากนั้นกำนันทองนายประกรณ์และนายพเดช จึงเดินตามแผนที่ได้มาจากพานกะเหลี่ยงที่เคยเข้ามาหาสมบัติแต่กลับเอาไปไม่ได้ จากตีนเขานั้นทั้งสามคนเดินลัดขึ้นไปตามแนวทิศตะวันตก ก่อนจะวกไต่ตามความสูงชันของภูเขา ขึ้นไปตามทิศทางที่แผนที่บอกพวกเขาทั้งสามต้องปีนป่ายไปตามทาง พวกเขาทั้งสามต้องปีนป่ายไปตามทางค่อนข้างชันบ่อยครั้งต้องหยุดเดินเพื่อจับทิศทางเป็นระยะ ทางด้านพานหน่องที่อยู่ในอาการสลบสลายไม่ได้สตินั้น ห่างออกไปจากจุดที่พานหน่องถูกมัดอยู่กับต้นไม้ห่างไปไม่กี่สิบเมตร ปรากฏเงาร่างของสัตว์สี่ตีนเดินเยื้องย่างตรงมาหาพานหน่อง นั่นมันคือเสือโคร่งตัวขนาดใหญ่ ครั้นเมื่อจวนจะถึงร่างของสัตว์ใหญ่ตัวนั้นก็กลับกลายร่างเป็นหญิงสาวที่ไม่สวมใส่อาภรณ์เดินตรงเข้ามา เนื้อตัวของหญิงสาวที่กลายร่างมาจากเสือโคร่งนั้นเต็มไปด้วยลายเลื่อมสลับดำหญิงสาวเดินมานั่งตรงหน้าของพานหน่อง เสียงคางโอกเบาๆยังคงดังแว่วออกมาจากปากของหญิงสาว จากนั้นหญิงสาวนางนั้นก็ก้มลงไปเลียเลือดที่เกลอะกรังใบหน้าของพานหน่อง แต่เพียงแวบเดียวนางก็ผ่าออกจากพานหน่อง แล้วผุดลุกขึ้นหายไปในแนวเขาจุดที่กำนันทองและพรรคพวกเดินไป ครั้นแล้วก็คำรามเสียงดังลั่นออกมา จากนั้นร่างของนางก็แปรเปลี่ยนสภาพเป็นเสือลายพาดกลอนขนาดใหญ่วิ่งตรงไปทิศทางนั้น ทางฝั่งของกำนันทองกับพรรคพวกไต่เขาขึ้นมาถึงจุดหมายพวกเขาก็พบเข้ากับปากถ้ำเล็กๆตามที่แผนที่บอก ตรงนี้น่าจะใช่ นายประกรณ์เอ่ยขึ้น เรารีบเข้าไปสำรวจดูก่อนดีกว่าว่าจะใช่ไหม ก่อนที่มันจะค่ำไปมากกว่านี้ นายพเดชว่า เออใช่ รีบๆกันเถอะ มืดค่ำไปมากกว่านี้แล้วจะยุ่งเอา กำนันทองเอ่ยเสริม ปากถ้ำที่เล็กและแคบสามารถเข้าไปได้ทีละหนึ่งคนเท่านั้น เมื่อเข้ามาถึงภายในถ้ำ ทั้งสามคนต่างเบิกตาโพงเมื่อเปิดไฟฉายขึ้นดู ภายในนั้นมันกว้างกว่าที่คิดหนำซ้ำด้านในยังเต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย โดยส่วนใหญ่จะเป็นถ้วยทองคำและพระพุทธรูปทองคำที่วางเกลื่อนอยู่เต็มโถงถ้ำ รวยแล้วเว้ย สมบัติมันมีจริง นายพเดชร้องขึ้นพลางวิ่งเข้าไปโกยสมบัติต่างๆเข้ากระเป๋าอย่างดีอกดีใจ เช่นเดียวกับกำนันทองและนายประกรณ์เอง ต่างคนต่างก็เก็บสมบัติเหล่านั้นเข้ากระเป๋าโดยหาได้รับรู้ว่าตอนนี้นั้นมีร่างร่างหนึ่งกำลังเยื้องย่างเข้ามาในถ้ำอย่างเงียบกริบ ดวงตาสีอำพันคู่นั้นจับจ้องไปที่คนทั้งสามด้วยสายตาแข็งก้าว ปานจะกินเลือดกินเนื้อ คันแล้วก็คำรามขึ้นมาอย่างสุดเสียง เสียงคำรามนั้นดังกึกก้องไปทั่วทั้งโถงถ้ำทำเอาคนทั้งสามสะดุ้งสุดตัวหันควับไปมองทางต้นเสียงแทบจะพร้อมกัน เฮ้ยเสือ กำนันทองร้องขึ้น พร้อมกับตวัดปืนขึ้นเล็งไปทางไอ้เสือด้วยอาการสั่นเทาด้วยความกลัว เสือร้ายจ้องหน้าจับไปที่นายพเดชเป็นคนแรกเนื่องจากอยู่ใกล้สุดมันยืนแยกเขี้ยวคลางในลำคอ สองขาหน้าย่อลงในท่าเตรียมพุ่งตะครุบแล้วเสี้ยววินาทีต่อมานั่นเองไอ้หลายก็ทำท่ากระโจนเข้าหานายพเดชที่นั่งตัวแข็งค้างเพราะอาการตกใจ ปืนในมือแทนที่จะยกขึ้นยิงแต่กลับจับนิ่งไว้เช่นนั้นและก่อนที่ไอ้ลายจะพุ่งเข้าถึงตัวเสียงปืนจากกำนันทองและนายประกรณ์ก็ดังขึ้นสองนัดติดกัน กระสุนพุ่งเข้าหาเป้าหมายอย่างแม่นยำ ทว่ากระสุนที่พุ่งเข้าหานั้น มันกลับพุ่งผ่านร่างของเสือตัวนั้นไปราวกับอากาศธาตุ เสียงอุทานและเสียงร้องของนายพเด็จร้องขึ้นต่อกัน เมื่อกรงเล็บและอุ้งเท้าอันใหญ่ นั้นกางตะปบเข้าที่ใบหน้าอย่างแรง ส่งผลให้เนื้อส่วนใบหน้าฝั่งซ้ายของนายพเด็จหลุดออกมาเป็นแผ่น พร้อมกับลูกตาที่ห้อยย้อยลงมาออกจากเบ้า โอ้ยช่วยด้วย นายพเดชร้องสุดเสียงด้วยความเจ็บปวด สองมือก็กุมหน้าตัวเองที่โชกไปด้วยเลือด ท่ามกลางความตะลึงของกำนันทองและนายประกรณ์เสือร้ายตัวนั้นก็พุ่งเข้าขย่ำฝังคมเขี้ยวเข้าที่ก้านคอของนายพเดชที่นั่งก้มหน้าโอดโอย สองมือของนายพเดชพยายามปัดป่ายไปมาเพื่อให้ตัวเองหลุดออกมาจากคมเขี้ยว ฝ่ายนายประกรณ์เห็นเพื่อนโดนฆ่าตายเช่นนั้น ก็รีบคว้าเอากระเป๋าที่บรรจุทรัพย์สมบัติวิ่งออกจากถ้ำโดยไม่สนใจเพื่อนตนว่าจะเป็นอย่างไร แต่ทว่ายังไม่ทันที่จะได้ถึงทางออกด้วยซ้ำ ไอ้หลายก็พุ่งเข้าไปตะปบแล้วฝังเขี้ยวเข้าที่ก้านคอเสียก่อน กำนัน กำนันช่วยด้วย นายประกรณ์ร้องสุดเสียง กำนันทองได้ยินเช่นนั้นก็ทิ้งปืนไรเฟิล ชักปืนพกขนาด9 มม.ออกยิงรัวใส่ร่างของเสือร้าย ทว่าแทนที่จะได้ยินเสียงเสือร้องกลับกลายเป็นเสียงของนายประกรณ์ร้องขึ้นมาแทน เพราะกระสุนทุกนัดที่ยิงออกไปนั้น มันทะลุผ่านร่างของเสือเจาะเข้าร่างของนายประกรณ์ร่วม10 นัด ส่งผลให้นายประกรณ์ตายในทันที และเสือร้ายก็ผละออกจากนายประกรณ์ หันมาทางกำนันทองพร้อมกับพุ่งเข้าหาอย่างรวดเร็ว เสียงคำรามลั่นดังสนั่นถ้ำและตามมาด้วยเสียงร้องอันแสนเจ็บปวดทรมานของกำนันทองทางฝ่ายพานนอง ที่ตอนนี้ได้สติฟื้นขึ้นมาด้วยอาการมึนๆ และปวดที่ศีรษะและใบหน้า และเมื่อสติกลับมาครบดีแล้วจึงรู้ว่าตัวเองถูกมัดอยู่กับต้นไม้ รอบกายเต็มไปด้วยความมืดมิด มีเพียงวับแวมแสงจากกองไฟเท่านั้นที่พอให้เห็นแสงสว่าง ในหัวก็นึกย้อนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็พอนึกออกได้ว่าตนถูกหนึ่งในคณะใช้บางอย่างตีเข้าที่ศีรษะจนสลบ พานนองพยายามตั้งสติแล้วไล่คาถารูดเชือก เมื่อหลุดจากพันธนาการแล้วจึงพยุงตัวลุกขึ้นและที่ฉงนไปกว่านั้นทำไมพวกกำนันถึงต้องก่อไฟไว้ด้วย แต่ก็ช่างเถอะตอนนี้ไม่ใช่เวลาสงสัยตอนนี้คือต้องเอาตัวรอดเสียก่อน คิดเช่นนั้นแล้วจึงเดินไปหาย่ามและปืนแก๊ปคู่ชีพที่วางอยู่ไม่ห่างกันนัก เมื่อได้ย่ามกับปืนคู่ชีพแล้วพานหน่องก็ล้วงเอาไฟฉายออกมาเปิดส่องดูรอยเท้าของพวกกำนันว่าไปทางไหน และเมื่อไฟฉายสว่างขึ้นเท่านั้น พานหน่องก็ถึงกับตาเบิกโพงเพราะนอกจากรอยเท้าของพวกกำนันทองแล้วยังมีรอยเท้าเสือขนาดเท่าฝ่ามือปนอยู่ด้วย และสิ่งที่ทำให้พานหน่องหัวใจร่วงไปอยู่ที่ตาตุ่มนั้นก็คือ มันมีรอยเท้าเล็กๆที่ดูคล้ายกับผู้หญิงปนอยู่ด้วย แน่ล่ะ ในป่าอาถรรพ์เช่นนี้นั้น ไม่มีผู้หญิง ไม่มีมนุษย์ผู้หญิงหน้าไหนเดินเท้าเปล่าเข้ามาเล่นแน่นอน ยกเว้นจะเป็นสมิงหรือไม่ก็ผีสางเท่านั้น ตายห่าละสิ พานหน่องอุทานออกมา จากนั้นก็ส่องไฟขึ้นมาหาต้นไม้ที่จะขึ้นไปนอนได้เพราะถ้าจะออกไปจากป่าตอนนี้เห็นที่จะเป็นไปไม่ได้ อีกทั้งต้นไม้แถบนี้ไม่มีต้นไหนใหญ่พอจะขึ้นไปนอนได้เลย เว้นเสียแต่ต้นขี้เหล็กที่มีกิ่งไม้ใบหนาพอจะพรางตาได้ เสียอย่างเดียวมันไม่สูงก็เท่านั้นแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีที่นอน คิดได้เช่นนั้น พานหน่องจึงเดินขึ้นต้นขี้เหล็กแล้วทำการขีดอาคมป้องกันและบังตาจากสิ่งชั่วร้าย ทั้งภูตผีวิญญาณร้ายต่างๆ จากนั้นพานหน่องจึงขึ้นไปนั่งจับเจ้าอยู่บนต้นขี้เหล็กจวบจนกระทั่งรุ่งเช้าก็ไม่มีสิ่งใดเข้ามารบกวน พอตะวันทอแสงขึ้นจนมองดูว่าสรรพสิ่งรอบด้านเห็นชัดถนัดตา พานหน่องจึงรีบลงจากต้นขี้เหล็กหมายจะรีบกลับออกจากป่าโดยทันที แต่ในใจก็อดห่วงกำนันทองไม่ได้จึงตัดสินใจเดินแกะรอยของกำนันทอง และเมื่อใช้เวลาแกะรอยร่วม2 ชั่วโมงเต็มนั้น พานหน่องก็เข้ามาถึงถ้ำบนดอยสูง ก้าวแรกที่เดินมุดผ่านช่องแคบของทางเข้าไปได้ก็ต้องรีบยกแขนเสื้อขึ้นปิดจมูกเพราะกลิ่นคาวคละคลุ้งที่อบอวลไปทั่วทั้งโถงถ้ำ พานหน่องรีบควักเอาไฟฉายออกมาเปิด เมื่อไฟฉายสว่างวาบขึ้นเท่านั้น พานหน่องถึงกับเบิกตาโพง ไม่ใช่เพราะทรัพย์สินสมบัติมากมายแต่มันกลับกลายเป็นซากศพของพวกกำนันทองที่อยู่ในสภาพไม่เหลือชิ้นดีและระหว่างนั้นที่พานหน่องตกอยู่ในอาการตะลึงอยู่นั่นเอง พันเสียงร้องคำรามของเสือก็ดังขึ้น พานหน่องจึงตวัดไฟฉายเพื่อตามหาตัวต้นเสียง จนที่สุด ลำแสงของไฟฉายนั้นก็ไปสะดุดอยู่ที่ร่างอันเปลือยเปล่าของหญิงนางหนึ่งที่ไม่สวมอาภรณ์ใดๆแต่เนื้อตัวนั้นเต็มไปด้วยลายเหลืองสลับดำเท่านั้นเอง ที่พานหน่องเห็นก็รับรู้ได้ว่าเธอคนนั้นไม่ใช่มนุษย์ทั่วไปแน่นอน นี่คือพรายสมิง พานหน่องรีบออกจากถ้ำนั้นและวิ่งหน้าตั้งลงจากเขาแดงในทันที โดยตลอดทางที่ลงมานั้นแกยังได้ยินเสียงคำรามของเสือดังไล่หลังมาตลอดทาง เมื่อพานหน่องออกมาจากดงป่าแดงได้แล้ว ก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้คนที่บ้านกำนันทองฟัง เหล่าบรรดาลูกเมียของกำนันทองจึงขอให้พานหน่องพากลับเข้าไปเอาศพกำนันทองกลับมา แต่พานหน่องปฏิเสธนอกจากนั้นยังหนีหายออกไปจากหมู่บ้านนี้ทันทีอีกด้วย